อันนี้ช้อน ช้อน ชออนอชอน ไม้โท ช้อน อันนี้ส้อม ส้อม สออมอสอม ไม้โท ส้อม ช้อน ส้อม ช้อน ส้อม อันนี้ จาน จออานอจาน จาน ช้อนส้อม จานช้อนส้อม อันนี้ ยำ ยำ ยำกุ้งสด ขอแกะยำกุ้งสดกันนะ แกะแบบนี้ แล้วก็เทแบบนี้ ยำกุ้งสด ยำกุ้งสด โอ้ยหน้าตาแซ่บ เหมือนจะเผ็ดเลย คุณอยากกินไหม คนไทยใช้ช้อน ส้อม ไว้กินอาหารนะคะ ไปกินกัน